สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ลองมาดูประกันชั้น สาม ที่มีความครองสุดยอดความคุ้มครองและก็สุดยอดแห่งความคุ้มค่านะครับ กับชับสามัคคีประกันภัยด้วย เจ็ด ความคุ้มครองหลักดังนี้ หนึ่ง ชีวิตและพลานามัยบุคคลภายนอก ห้าแสน บาทต่อคน สอง ทรัพย์สินบุคคลภายนอก หนึ่งล้านบาทต่อครั้ง สาม อุบัติเหตุส่วนบุคคลสำหรับผู้โดยสารภายในรถยนต์ หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง สี่ อุบัติเหตุส่วนบุคคลสำหรับผู้ขับขี่ หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง ห้า การประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญา สามแสน บาท หก การจ่ายค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถยนต์ระหว่างซ่อมให้กับคู่กรณีฝ่ายถูก เจ็ด จ่ายค่าชดเชยในการเดินทางกรณีที่รถยนต์เสียหายสิ้นเชิงหรือรถยนต์สูญหายโดยเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทสำหรับรถเก๋งและรถกระบะสี่ประตูส่วนรถกระบะแคปและกระบะตอนเดียว สองพันเจ็ดร้อย บาทหรือเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองพันหกร้อย กับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับและค่าชดเชยอื่นอีกมากมาย